ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์กับเราในช่องพญาช้างกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กฎแห่งกรรม มีเถ้าแก่โรงเชือดหมูคนหนึ่ง ก่อนตายเจ็ดวันแกจะดิ้นรนทุรนทุรายร้องเป็นเสียงหมูถูกเชือด หน้าแกบวมชึงเหมือนหมูเลยกรีดร้องก็เหมือนหมูทั้งวันทั้งคืน ชาวบ้านต่างหวาดกลัวขนพองสยองเกล้ากันมากเถ้าแก่ยังบังคับให้ลูกๆต้มน้ำร้อนเดือดๆให้แล้วเถ้าแก่ก็ยกซดทั้งเดือดๆร้อนๆยกกวย ยกกาเทน้ำร้อนใส่ปากจนพองไปทั่วลูกๆพากันห้ามแกก็ไม่หยุด จนต้องจับมัดมือมัดเท้าไว้เหมือนหมูก่อนโดนเชือด ก่อนตายน่าสงสารมากตลอดชีวิตของเถ้าแก่ไม่เคยทำบุญใส่บาตรเลยลูกๆพากันร้องไห้เสียขวัญไปตามๆกัน หลังจากเถ้าแก่โรงหมูตายลงครอบครัวนี้ก็เลิกทำโรงฆ่าสัตว์โดยเด็ดขาด เพราะเห็นกรรมให้ผลอยู่ต่อหน้าต่อตา จนไม่อาจลืมหรือลบภาพเหล่านั้นลงได้ ใครทำกรรมก็จะได้รับผลกรรมนั้นอย่างยุติธรรม รับรองไม่มีสองมาตรฐานแน่นอนเหมือนเมืองมนุษย์ กรรม ไม่มีอำนาจ ไม่มีกิเลสของใครเป็นของตัวเองล้วนๆทำให้มีอคติ หรือเลือกที่รักมักที่ชัง กรรมศักดิ์สิทธิ์เหนือกว่าอำนาจใดๆ เหนือกว่าอำนาจทั้งปวงต่อให้มีอิทธิฤทธิ์ เหินฟ้าแหวกดินล่องหนหรือหายตัวได้ ตายก็ต้องรับกรรมตามโทสานุโทษ ความผิดมาก หรือน้อยก็แล้วแต่บางคน ที่จะกระทำกรรมนั้น อย่างเที่ยงธรรมที่สุดโปรดจำไว้ในจิตสำนึกเสมอว่าการทำอะไรอย่าประมาทในกรรม เพราะ พระเจ้าองค์ใดๆก็ช่วยให้รอดพ้นจากกรรมนรกไม่ได้เพราะไม่มีใครเกินกรรมไม่มีใครเก่งเกินกรรม มีเถ้าแก่โรงเชือดหมูคนหนึ่งก่อนตายเจ็ดวัน แกก็จะดิ้นทุรนทุรายร้องเป็นเหมือนหมูถูกเชือดหน้าแกก็บวมชึงเหมือนหมูเลย และนี่คืออีกกรรมหนึ่ง ซึ่งเราอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราต้องลุกขึ้น ลุกขึ้นมาทำความดี ลุกขึ้นมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ อย่าปล่อยให้ชีวิตตัวเองเป็นเหมือนเถ้าแก่ โรงฆ่าสัตว์นี้นะครับ